สวัสดีครับผมบีมอเตอร์ฮะวันนี้ฮะ เวฟ125 i มีอาการคือ สตาร์ท ติดขี่เข้าเกียร์ ไม่ได้นะครับ สตาร์ทได้ เข้าเกียร์ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองมา ว่า ใส่เกียร์ครับ เกียร์หนึ่ง มันกระตุกนะฮะ บิดไม่ไปครับ เกียร์สอง บิดไม่ไปครับ แต่โซ่มันขยับอยู่ โซ่ขยับทีนี้เราก็มาดูว่า อาการแบบนี้มันเป็นจากสาเหตุ อะไร โดยส่วนตัวผมสันนิษฐานนะครับ ผมว่าแกนสเตอร์รูด เพราะผมเห็นโซ่มันกระตุกกึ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 กอยู่ เดี๋ยวเราลองมารื้อดูกันครับ ก่อนอื่นหากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม เราไปรื้อกันดูเลย อาการอย่างนี้จริงๆแล้วก็เคยเจออยู่ หลาย หลายกรณีอยู่ บางทีแผ่นคลัตช์ อาจจะหมดก็เป็นไปได้ แต่ผมเห็นว่าโซ่มันกระตุก ตอนเนี้ยนะ ก็เลยจะรื้อฝั่งสเตอร์ดู ว่ามันรูดจริงไหม นี่ครับอาการมันน่าจะมาจากแกนสเตอร์รูดครับ นั่นไง สันนิษฐานถูกต้องครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าการใช้งาน อายุการใช้งานของมันนะครับมันนานเกินไป หรือว่าการขับขี่กระชาก โอกาสเสียมันมีได้ครับ ดูแล้วก็แจ้งลูกค้าแล้วก็ รื้อซ่อมแก้ไขกันต่อไปครับผม